ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มตำบลไร่พัฒนาเสียหาย สิบหก หลัง หน่วยงานก็ได้เร่งสำรวจความเสียหายแล้วค่ะ ที่บริเวณหมู่สองและหมู่สามตำบลไร่พัฒนา อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท เกิดเหตุลมพายุพัดถล่มมีบ้านเรือนเสียหาย สิบหก หลัง หลังคาเปิดทั้งหลัง ห้า หลัง อาทิบ้านเลขที่ สองศูนย์ศูนย์ หมู่สอง ของนายมานะเท่าซุง อายุ หกสิบเอ็ด ปี และบ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่สาม ของนายสมหวังกันถาด อายุ หกสิบห้า ปี ส่วนหลังอื่นๆได้รับความเสียหายบางส่วน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลไร่พัฒนาได้เปิดจุดรับแจ้งเหตุผู้ประสบวาตภัย และออกสำรวจความเสียหายเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน นายชัยยุทธเทพพยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่พัฒนากล่าวว่า จากการสำรวจความเสียหายจากเหตุวาตภัย พายุพัดบ้านเรือนราษฎรเสียหายทั้ง สิบหก หลัง เสียหายหนัก ห้า หลัง ขณะนี้ทางอบต.ไร่พัฒนาเร่งออกสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือ หากใครใดได้รับความเสียหายอย่างหนัก จะขอความช่วยเหลือไปทางจังหวัดชัยนาท เหตุวาตภัยเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้นะคะ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ซึ่งเป็นช่องลมเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว บ้านเรือนที่เสียหายเป็นรายเดิม ลักษณะลมเป็นลมหมุนมีความรุนแรงทำให้เกิดความสูญเสียทุกปี มักเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมและกลางเดือนเมษายน จึงแนะนำให้ประชาชนซ่อมแซม หรือสร้างบ้านให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ